สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมดูนะครับทุกคน การให้น้ำต้นทุเรียน และก็พามาดูนะครับ ดินร่วนซุยนะครับทุกคน หลังจากทำการใส่ฝุ่นนะครับทุกคน เรามาดูดินที่ผมปลูกต้นทุเรียนว่าซึมซับน้ำได้ดีขนาดไหนนะครับทุกคน โดยผมจะทำการรดน้ำนะครับทุกคน โดยจะใช้ท่อรดน้ำแบบนี้เลยนะครับ แล้วเรามาดูดินนะครับ ซึมซับน้ำร่วนซุยขนาดไหน ผมทำการให้น้ำต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็ผมเอาออกนะครับทุกคน สังเกตเห็นว่าดินร่วนซุย ซึมซับน้ำได้ดีมากๆนะครับทุกคน สำหรับใครนะครับทุกคนที่ต้องการอยากจะให้ดินร่วนซุยแบบนี้นะครับ นี่เมื่อเราทำการรดน้ำแล้ว น้ำสามารถซึมซับนะครับทุกคน ดินสามารถซึมซับน้ำได้ดีแบบนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งหลักๆเลยผมก็ทำการใส่ฝุ่นแบบอินทรีย์นะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเศษหญ้านะครับ เศษใบไม้ที่ได้จากการหมักนะครับทุกคน และก็ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้ก็จะเป็นเถ้าถ่านนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน จะเป็นถ่านเศษไม้จากการเผา ก็ทำการใส่ไปนะครับทุกคน ซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนเล็กนะครับ ที่ผมปลูกไว้ ผมก็เริ่มทำการให้น้ำ เรามาดูนะครับ เมื่อเอาออกนะครับทุกคน ดินก็จะซึมซับน้ำได้ดีมากๆ แบบนี้เลย ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วนะครับทุกคน ในเมื่อดินร่วนซุยก็จะทำให้ต้นทุเรียนรากเดินดี แล้วก็ที่สำคัญโตเร็ว อย่างต้นนี้นะครับ จะเป็นต้นทุเรียนเล็กที่ทำการปลูกไว้ ผมก็สามารถให้น้ำได้เลยนะครับทุกคน โดยไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะขังนะครับทุกคน เมื่อให้น้ำไปแล้วมันก็จะซึมซับเข้าเองนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งดินร่วนซุยนะครับทุกคน มีข้อดีมากๆนะครับ ทำให้เวลาเรารดน้ำซึมซับน้ำได้ดี แล้วก็ดูดซึมธาตุอาหารได้ดีนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ก็จะเป็นต้นทุเรียนเล็ก สำหรับใครที่ต้องการอยากจะให้ดินร่วนซุยก็สามารถนะครับผม นำฝุ่นแบบอินทรีย์นะครับ เน้นหลักๆเลยก็จะเป็นฝุ่นหมัก แล้วก็เศษไม้ต่างๆที่ได้จากการเผาแบบนี้ ก็ทำการให้ต้นทุเรียนเล็ก แล้วก็ทำการรดน้ำ ก็จะทำให้ดินของเราร่วนซุยในแบบอินทรีย์แบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน ในการให้น้ำต้นทุเรียน น้ำก็จะไม่ขัง ก็จะซึมซับได้ดี ก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ